ข้อหนึ่งจ้ะ เหมือนเดิม เราจะพาดูคำศัพท์ก่อนเนาะแยกรากศัพท์ได้ก็แยกกันนะ ข้อ A มี un ใช่ไหม มี pre มี dict มี able นะคะ มา un แปลว่าไม่ pre แปลว่าก่อน dict แปลว่าพูดใช่ไหม able แปลว่า can สามารถ ฉะนั้น unpredictable เวลาแปลอย่าลืมแปลจากข้างหลังมาข้างหน้า ก็คือ un ไม่สามารถพูดก่อนได้ก็คือ ไม่สามารถคาดเดา หรือทำนายได้ หรือจะแปลว่า คาดไม่ได้ synonym ของคำนี้ที่มันชอบออก ก็จะเป็นคำประมาณว่า unforeseeable เนอะก็คือไม่สามารถเห็นก่อนได้ ก็คือไม่รู้ล่วงหน้านะคะ หรือจะแปลอย่างเดียวกับ uncertain ก็ได้เนาะจดกันดีๆนะ เพราะ SAT ออกหมวดซ้ำจริงๆ ข้อ B important อ๋อแน่นอนมันแปลแบบทุกคนรู้นะคะ แปลว่าสำคัญใช่ไหมเอาหมวดสำคัญที่มันชอบออกคือคำที่มันชอบใช้บ่อยๆ ก็คือ key ใช่ไหมคะ fundamental vital significant โอ้ยจริงๆมีอีกเยอะแยะมากมายนะ อันนี้เอาไปคร่าวๆย้อนกลับไปดูของเก่าได้นะคะคำถัดมานะคะ secretive เนาะ secretive ก็คืออยู่ในหมวดเดียวกับ secret ใช่ไหม ก็จะแปลประมาณว่า ความลับ ใช่ไหมคะ ordinary คำสุดท้ายคำนี้ก็ออกบ่อย มันจะแปลว่า ธรรมดา หรือปกติใช่ไหม ซึ่งหมวดที่มันชอบใช้ก็คือ conventional นะคะ typical หรือก็เป็นพวกแบบ usual normal เนาะ ถ้าเกิดไปอ่าน แล้วในโจทย์มีคำว่าอะไรซ่อนอยู่นะ ก็ให้รู้ไว้เลยว่า เอ้ามันก็ต้องตอบหมวดนั้นแหละ ถ้าคำเชื่อมมันบอกว่ามันลิงก์ไปในทางสอดคล้องกันนะจ๊ะ เอาล่ะ พร้อมไหมคำที่ถามอยู่ช่วงบริเวณนี้ใช่ไหม แสดงว่าคำตอบอะจะต้องอยู่ที่ที่มันใกล้ๆกัน ส่วนตัวจะดูจากนี่ค่ะ เครื่องหมาย colon เลย เพราะว่า colon น่ะ แปลว่าสิ่งที่อยู่ข้างหลังอ่ะขยายคำข้างหน้านะจ๊ะ มันก็ต้องมีคำที่มันเหมือนกัน เขาบอกว่า among among คือท่ามกลางใช่ไหมท่ามกลาง the many significant accomplishments เห็นคำนี้กันไหมจ๊ะ Significant เนาะเราก็จะสงสัยแล้วว่า เอ้าคำตอบมันก็ต้องไปกับ significant ปะล่ะ ลองมาดูซิ significant อยู่ไหนเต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 นี่จ้า แล้วอยู่ในหมวดไหน สีฟ้า important สำคัญ ตอบเลยจ้ะ